ดับห้องห้องน้ำหรืออะไรอย่างเงี้ย
โอ้โหให้เห็นไม้มงคลชื่อแล้วรวยระเบิดฮะ อุดมทรัพย์นี่อัญมณีไว้สุดยอดเลยฮะนี่ สวยๆทั้งนั้นเลยนะวันนี้พามาชมไม้มงคลที่ร้านคุณกิ๊กนะ นี่อันเก่าที่เหลือไว้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็ยังมีอยู่นะ เนี่ย เดี๋ยวมาดูกัน
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
ครับวันนี้มาดูไม้มงคลกันหน่อยที่ร้านคุณกิ๊กนะมีเด็ดๆหลายต้นนะเนี่ย สวยๆเลยนะ อันนี้เป็น
ปูปีกนกรวยระเบิดค่ะแต่
ภูปีกนกชื่อ
รวยระเบิด
โอ้โหรวยระเบิดฮะนี่ถือว่าเด็ดเลยเนี่ยแค่ชื่อก็น่า น่าจะรวยไม่มีหยุดยั้งเลยฮะเนี่ย ภูปีกนกรวยระเบิด ขายอยู่กระถางละ
สองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบนะ
อันนี้เลื้อยด้วยนะคะ
อืมมันเลื้อยด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะที่เกาะผนังนะคะ
อืมอืมเนี่ยภูปีกนกถือว่าเด็ดเลย อ้าวต้นนี้
อ่าแสงเงินแสงทอง
แสงเงินแสงทองใช่ไหม อ่า
อันนี้มหาเศรษฐี
นี่มหาเศรษฐียังเหลืออยู่นะไม้มงคล
อันนี้เศรษฐีหลักเงิน
เศรษฐีหลักเงินก็ยังเหลือฮะ
อ่าอันนี้เขาเรียกเศรษฐีแสงจันทร์
เศรษฐีแสงจันทร์ก็ยังเหลือนะใครสนใจ
อุดมทรัพย์แล้วกันนะมีเงินเต็มบ้าน
อ่า นี่อุดมทรัพย์นี่อุดมทรัพย์ อันนี้ชุดนี้
เอ่อส่วนใหญ่จะร้อยห้าสิบเหมือนกันแค่ต้นเดียวค่ะ
ร้อยห้าสิบยกเว้นนี้ สองร้อยห้าสิบใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืมนี่ฮะไม้มงคลร้านนี้ เนี่ย ชื่อ อุดมทรัพย์ฮะดูใบฮะใบเขาเนี่ย คล้ายๆพวกเพชรน้ำหนึ่งนะผมว่านะ
ใช่ขายแต่ไม่เหมือนกับพวกนี้เพาะเนื้อเยื่อค่ะ
คล้าย อืมเป็นไม้เพาะเนื้อเยื่อนะ เนี่ยตัวนี้ อัญมณีไว้นะ เนี่ยก็คล้ายๆกับเพชรน้ำหนึ่งนะเนี่ยแต่ว่ามันก็จะมีส่วนที่แตกต่างกันออกไปนะ เพราะว่าเจ้าของเขาผลิตมาเพาะเนื้อเยื่อกันมานะ ตัวนี้
เงินเต็มบ้านค่ะ
เงินเต็มบ้านนี่ใครอยากร่ำอยากรวยเนี่ยเอาเลยเนี่ยไม่มีที่จะอยู่เพราะเงินเต็มบ้านนะ นี่ นี่แหละครับไม้มงคลเด็ดๆเลยอันนี้แสงเงินแสงทองนะ
อ่าอันนี้เป็นเฟิร์นเฟิร์นเงินค่ะ
อ่า เฟิร์นเงินเนี่ยเฟิร์นก็ยังเป็นเงินอีก
จ้ะ
โอ้ร้านนี้ไม่ธรรมดา เนี่ยต้นแสงเศรษฐีแสงจันทร์หรือว่าแสงจันทรานะเนี่ยก็ ร้อยห้าสิบเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
นี่
โกศลชุดนี้มาก็ร้อยห้าสิบ
อ่ะ โกศลอันนี้โกศลอะไร
อ่ามันจะมีอันนี้อุดมสุขค่ะ
อุดมสุข
อันนี้ดอยปุย
ดอยปุยโอ้โห
ปกติมาจะร้อยแปดสิบแต่ชุดนี้มาพร้อมกันกับ ฝั่งนี้ก็จะแค่ร้อยห้า
อ่าร้อยห้าสิบพอนะถือว่าไม้เด็ดๆทั้งนั้นเลยมานะใครสนใจก็ลองแวะมาดูกันนะหรือว่าใครมาไม่ได้ก็สามารถที่จะสั่งได้นะคุณกิ๊กส่งให้หมดนะร้านนี้ไม้คุณภาพแน่นอนนะและได้ของดีๆด้วยนะอ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะและก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมช่องกิตในสารพีชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันนะผมสวัสดีครับ